ก็ลงมาเลยไม,ไม่ไม่ได้รับบิสอะไรเลยบอกว่าต้องมาที่ล<ม>ูก <ๆ S 2> ไหนนคนก่อนทำนิดนึงโอเขวัดทะเน้องเพลงห่รงนน,นี้รู้เลยว่าจะตอบอะไร่หนูอยากตอบสองอย่างนะกินหรือว่านอนนอนค่ะนอนก่อนนอนก่นอนเพื่อนไปกินน ศิลปะเรามันไม่ใช่ดาราปาหรือว่าคอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์สาหรือว่าเลนส์ไม่เามาใส่ซึ่งมาใส่มะมาใส่ฮามาใส่ฮาหรอเออ่นโมเมนต์ของปีนี้อ๋อดูรู้แล้วดูรู้แล้วพาคนหัวชนกระจกไปโรงพยาบาลค่ะไอ้คุยนอนนอนอยู่แล้วแล้วก็มีคนเป้งกระตกกแตกแล้วเดินมาบอก นี่เหมือนเออเหมือนเหมือน,น,นโดนกระจบปากแล้วแ้วเราก็ต้องน้เรแล้วเราก็แบบต้องมีสติอย่ว่าเออต้องพาน้องไปเพราะต้องตั้งลงไปกองอยู่ที่มือทำตัว<ม>องอมหนึ่<ล>งใช่เป็นลมแ,แบบแบบพี่หนูหนูจะเป็นลมไปเลย นพ<ห>ิจุขอบคุณครับต้องมาตรงนี้มาขอบคุณครับ แลวพอน้องมองก็เบอร์ไงนี่ใส่คู่อนนี้เ่ล่นเแลว้่นกับไปแล้วไป้ คุณตันกีตาครับคุณจะรักคุณนอคะธนเป็นภรรยาหรือไม่ไม่จริงคนะคนาคุณจะรักคุณน้องจนเป็นสามีหรือไม่ไลฟ์สูระบบแบบไลฟ์ส เท็กไหม